ฮัลโหล
ค่ะ
จ้าหนูอาจารย์แม่เสร็จเรียบร้อยแล้วหนูจะดูเลยไหมลูกเวลาสามสิบนาที
จะจะดูเลยค่ะพอดีว่าหนู <coughs> มีปัญหากับกับแฟนเก่าอะค่ะอาจารย์แม่คือเขาตามมาละลานนะคะ
อ้าวมันจบเลิกกันไปแล้วนี่ทำไมยังมาก่อกวน
ใช่ใช่ค่ะเป็นเป็นแฟนเก่าที่ว่าเคยแบบเหมือนทำพิธีทางศาสนาอิสลามกันไปอะค่ะตอนนั้นอะก่อน
อ๋อ
ก่อนที่จะมา มาคบกับแฟนคนที่ว่าเลิกกันไปที่แบบเขาไปมีคนใหม่อะค่ะอันนี้อีกคนนึง
อ๋อค่ะลูก
คือเหมือนเขา <coughs> โทรมาหาแม่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยจะมาดูกับอาจารย์ว่า เขาจะมาหาเรื่องเหรอคะหรือยังไง
ได้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์สับไพ่ให้นะ
ค่ะค่ะ
อธิษฐานจิตถึงผู้ชายคนนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะมาดูกันนะว่าเขาจะมาหาเรื่องแม่เราและตัวเราหรือไม่นะ
ค่ะ
เอาตรงๆนะมันไม่ถึงไม่ถึงกับว่ามาหาเรื่องหรอก
ค่ะ
เขามานะคะก็คือเขายังรักยังอยากกลับมาเริ่มต้นอยากกลับมาขอโอกาสมากกว่าค่ะ
อ๋อหนูหนูไม่ให้โอกาสเขาอะค่ะหนูปฏิเสธไปแล้ว
แล้ว อ่าทีเนี้ยอาจจะได้รับคำพูดในลักษณะตัดพ้อต่อว่าสักหน่อยนึงนะแต่ว่าไม่มาหาเรื่องแค่แค่ตัดพ้อต่อว่าเราหรือพูดให้เราแบบเจ็บใจเสียหายเท่านั้นแหละแต่ไม่มาหาเรื่องแม่กับเราค่ะแต่เป็นแค่คำพูดค่ะลูก
อืมแล้วเขาหาเขาหาว่าหนูไปทำของใส่เขาอะค่ะอาจารย์
อืม อ่า
อาจารย์ช่วยดูให้หน่อยว่ามันมโนไปเองหรือยังไง
ได้ค่ะดูซิแต่แม่ว่ามโนไปเองแหละหนูจะไปทำของใส่ได้ยังไงหนูไม่เคยทำ
อืม หนูไม่ได้ไปทำอะไรใส่มันเนี่ย
เออ เอออ่ะเดี๋ยวแม่ดูให้ว่าสิ่งที่เขาพูดนั่นน่ะว่าหนูอะไปทำของใส่เขาอะเพราะอะไร
มัน มันบอกว่ามันมันมันนอนไม่หลับอะค่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับ
อ๋อ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ
มันเป็นผู้หญิงอีกคนนึงที่ทำใส่เขาค่ะลูกไม่ใช่หนู
อ๋อ
อืม
เอาแล้วทำไมมาพาหาหนูเนี่ยงง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อหย่างวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกคือพวกลักษณะคุณใส่มนต์ดำอะเวลามีผู้หญิงทำใส่อะ ผู้ชายอะจิตใต้สำนึกเขาถ้าเขารักใครในใจ เขาจะไปคิดถึงผู้หญิงคนนั้นแต่จะไม่คิดถึงผู้หญิงคนที่ทำเพราะคนที่ทำเขาไม่ได้รักค่ะลูก
อ๋อแสดงว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงมาพัวพันเขาอยู่อะค่ะ
ใช่แล้วก็ทำตอนที่เขาเลิกกับหนูไปมีผู้หญิงแย่งไปใช่ไหม
เออไม่ไม่ค่ะหนูเลิกหนูเลิกกับเขาเองค่ะตอนนั้นนะแต่หนูไม่รู้นะว่ามีผู้หญิงหรือเปล่าแม่ดูให้หน่อยได้ไหม
มันขึ้นไพ่ผู้หญิงนะคะแล้วอ่ะและหนูเลิกไปเขาได้มีคนอื่นไหมล่ะ
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้หนูไม่ไม่ได้ติดตามชีวิตเขาเลย
ไม่ได้ติดตามใช่ไหมอ่ะโอเคไม่เป็นไรนั้นก็หมายความว่าถ้าเราไม่รู้ตรงจุดนั้นไม่เป็นไรแต่ไพ่มันบอกว่ามีผู้หญิงเพราะอะไรรู้ไหมขึ้นไพ่ตำใบที่หนึ่งสิบสิบดอกจิกไพ่ใบที่สองนะคะ แมมนะคะโพดำ
ค่ะ
ใบที่สามเก้าโพดำใบที่สี่เก้าดอกจิกและใบที่ห้าเอดโพแดงหนูกับหนูกับเขาไม่ได้แต่งงานกันใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้แต่งงานกันค่ะ
อ่าโอเคแสดงว่าผู้หญิงคนที่ทำมาต้องการจับเขาให้เขาเนี่ยคือจับในลักษณะที่แบบอ่าอยากแต่งงานกับเขาอยากให้เขาอะไปรัก อ่า ฮัลโหลหนูยัง
อะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินเออโทษทีค่ะกดผิดค่ะ
เอออาจารย์ก็ว่าเสียงอะไร <chuckles> คือผู้หญิงผู้หญิง
ค่ะหมายหมายถึงว่า
ผู้หญิงคนนั้นน่ะทำแบบว่าทำให้รักให้หลงให้แต่งงานให้อยู่กินให้ผูกมัดอะ
ค่ะ
ตามตามหน้าไพ่ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะเพราะเป็นพลังงานโพธิ์ดำด้านลบไม่ดี
แต่แต่แต่เขาว่าบอกว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นนะคะที่เขาห่างห่างไปสามสามสี่เดือนอ่ะเขาไม่ได้มีคนอื่น
อืมเขาไม่ได้มีแต่มีผู้หญิงชอบเขาหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็ไม่รู้ละเอียดตื้นลึกหนาบางแต่แม่ยังไงก็ยืนยันตรงที่ว่าแม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะลูกนะทำนายตามหน้าไพ่นะ
ก็คือ ค่ะ
อืม
สสสรุปคือ คือเขาโดนทำของจริงเหรอคะ
โดนจากผู้หญิงอีกคนนึงที่ไม่ใช่หนู
เออแล้วมาหาว่าหนูทำหนูบอกว่าหนูสาบานเลยนะหนูไม่เคยคิดจะทำจะบ้าหรือไงถ้าหนูทำหนูจะเลิกทำไม
อืม อืมใช่แล้ว
สมองคิดบ้างดิ
แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เนี่ยเขากลับมาเนี่ยก็ขอโอกาสคืนดีนะเนี่ยตามหน้าไพ่อะมาติดต่อขอโอกาสนะ ถึงแม้ว่า
ค่ะแต่หนูมีแฟนใหม่ไปแล้วไง
ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าห้าสิบห้าสิบแต่เขาอะเนี่ยใช่ไหมเข้ามาขอโอกาสใช่ไหมเนี่ย
ค่ะค่ะเขาบอกว่าเขาอยากจะกลับมา
เห็นไหม ตามหน้าไพ่เลยโชะเลยแต่ว่า
ค่ะ
อ่าแต่ว่านั่นแหละลูกเอ้ยกลับมาถ้าหนูไม่มีใครมันก็มีสิทธิ์ที่หนูก็อาจจะกลับไปซึ่งเขามีความหวังแต่ตอนเนี้ยมันลักษณะที่ว่าหนูมีคนอื่นไปแล้วแล้วเขาก็รู้แล้วตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าโมโหไปเลยอะลูก
อ๋อแล้วแล้วเขาจะมาทำอะไรหนูไหมคะกับแฟน
อ่าดูสิ
ค่ะ
ไม่ทำ ทำไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้พ่อแม่หนูก็แบบไม่ยอมอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เพราะแล้วอีกอย่างพ่อแม่หนูก็รู้ว่าหนูไม่เอาหนูมีคนใหม่แล้ว
เออพี่หนูจะเอาปืนไปยิงมันเลยค่ะ
อะไรนะ
พี่หนูจะเอาปืนไปยิงมัน
<laughs> ขนาดนั้นเลย น่าทำอะไรไม่ได้ลูกทำอะไรไม่ได้ไพ่หล่นเดี๋ยวแม่เก็บไพ่แป๊บนึงลูก
ค่ะ
อืมโอเค สับไพ่ไพ่หล่น
แล้วมีอะไรที่หนูต้องระวังอีกไหมคะ
ได้ค่ะลูกสักครู่นะสิ่งที่ต้องระวัง
ค่ะ
ระวังนิสัยเขาว่าแหละหาเรื่องไม่ยอมจบสิ้น
อ๋อแล้วเขาจะมาหาเรื่องอีกไหมคะ
มามามาแต่ว่าจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าถ้าพี่หนูเอาจริงคือขู่มันไปอะว่าถ้ามายุ่งย่ามวุ่นวายนะจะจัดการหรือว่าจะแจ้งความหรือว่าจะยิง
ไม่หนูหนูแต่หนูบอกไปแล้วนะคะว่าจะแจ้งความอะค่ะเห็นเขาบอกว่าเขาว่าจะจบแค่นี้
อ่า อืมโอเคถ้าหนูขู่ไปอะไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่ขู่มันนะมันมาวุ่นวายแน่นอนแต่ถ้าขู่ไปแล้วก็ไม่มีปัญหา
อ๋อหนูกลัวว่ามันมันจะย้อนกลับมาอีกอะค่ะ
อืม ถ้าเราขู่ไปนะไม่มีปัญหาค่ะลูกเพราะไพ่ไพ่ปิดจบใบที่ห้าสิบโพแดงคือถ้าเราขู่ไปแล้วนะคะ
นี่มันเป็นมันเป็นแบบนี้
มันก็จะทำไม่ได้มันก็จะทำอะไรไม่ได้ค่ะลูก
มันมันเป็นหนังเหรอ จ้ามันเป็นหนังจ้ะ